คลิปนี้สนับสนุนโดย Ricoh ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ โอเค แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปถ่ายรูปมุมมองแบบ POV EP หนึ่ง นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปถ่ายรูปมุมมองแบบ POV EP ศูนย์ ไปแล้ว ก็ผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ หลายๆคนก็เรียกร้องให้ผมทำออกมา แต่ว่าผมก็ไม่มีเวลาไปเดินถ่ายภาพ มุมมองแบบ POV จริงๆจังๆสักที ในคลิปนี้นะผมก็เลยจะมาถ่ายรูปมุมมองแบบ POV ให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็นำกล้อง Ricoh gr iii X HDF รุ่นใหม่มาด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายรูปทั้งหมดเลย คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ต้องเล่าเท้าความไปก่อนนะครับว่าเหตุผลที่ทำให้ผมอยากใช้กล้อง Ricoh gr iii มากๆ ก็เป็นเพราะว่ามีอยู่วันหนึงเนี่ยผมไปงานแต่งเพื่อนของผม เพื่อนของผมเนี่ยพกเจ้าตัวกล้อง Ricoh gr iii ไปด้วย ตอนที่ผมเห็นเพื่อนผมถือกล้องตัวนี้แล้วก็ถ่ายรูปผมเนี่ยก็ไม่คิดว่ากล้องมันจะมีอะไรมากนะครับ แต่ว่าพอเพื่อนผมส่งรูปนี้มาให้ นั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ผมอยากใช้งานกล้อง Ricoh gr iii ตัวนี้มากๆ เดือนที่แล้วนะครับผมก็เลยลองไปสอบถามทาง Ricoh Thailand แล้วก็ไปทำการยืมกล้องมาใช้ ก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับตอนที่ตัว Ricoh gr iii กับ GR IIIx ออกรุ่นใหม่พอดี จริงๆแล้วกล้อง Ricoh gr iii เนี่ยก็ออกมาประมาณ ห้า ปีได้แล้วนะครับ ก็ออกมานานมากแล้วนะ แต่ว่าเขาจะออกมาเป็น Edition ทุกๆปี ก็จะมีหลาย Edition เลยนะครับให้เราเลือกซื้อ แต่ว่าตัวล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Ricoh gr iii HDF นะครับ ก็สำหรับตัวกล้อง Ricoh gr iii ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี ขนาด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซล หลักๆ ก็จะมีให้เลือกซื้อ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Ricoh gr iii ตัวนั้นนะครับก็จะเป็นเลนส์ระยะ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรแล้วก็จะเป็น Ricoh gr iiix ตัวนี้ก็จะมีระยะที่ สี่สิบมิลลิเมตรโดยที่ทั้ง สอง รุ่นนะครับก็จะเป็นเลนส์ fix เหมือนกัน แล้วก็จะมีรูรับแสงกว้างสุดที่ เอฟ สองจุดแปด ทั้งคู่เลย เหตุผลที่ผมเลือกใช้เป็นตัว Ricoh gr iiix ที่จะมีเลนส์ระยะ สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยก็เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะชอบนำตัวกล้องไปถ่ายทั้งรูป Portrait แล้วก็นำไป ถ่ายภาพแทบจะทุกสถานการณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไปเที่ยวตอนทำงานหรือว่าจะนำไปถ่ายภาพรีวิว Product ในช่อง ผมก็ใช้กล้อง Ricoh gr iiix ตัวนี้ถ่ายมาแล้ว แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Ricoh gr iiix HDF ซึ่งตัว HDF เนี่ยก็ย่อมาจาก Highlight Diffusion Filter การใช้งานตัว Effect HDF เนี่ยเราก็สามารถกดที่ปุ่มฟังก์ชัน เพื่อเปิดปิดการทำงานของตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ได้เลย ตัวกล้องมันก็จะทำการเปิดใช้งานตัวฟิลเตอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์แบบ HDF จริง ๆ จะไม่ใช่ตัวซอฟต์แวร์มาทำให้ภาพมันดูฟุ้ง ซึ่งในรุ่น Ricoh gr iii กับ GR IIIx ในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะใส่เป็น ND filter แบบ built-in มาให้ สอง stop ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ใช้กันนะครับ เพราะว่ามันจะมีมาให้แค่ สอง stop เท่านั้น ซึ่งตัว HDF เนี่ยก็จะให้เอฟเฟกต์ภาพที่ดูฟุ้งๆนะครับ ก็จะเป็นแสงที่ glow ออกมา หรือว่าแสงที่เรืองแสงออกมาจากพวกแสงที่เป็นไฮไลท์แสงพระอาทิตย์ แสงจากแสงไฟนีออน หรือว่าแสงไฟทั่วๆไปนะครับ จากที่ผมได้ไปลองใช้งานตัวฟิลเตอร์ HDF ของ Ricoh gr iiix ตัวนี้มา ตัวแสงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเราใช้ตัว Black Mist Filter หรือว่าพวก Mist Filter อะไรพวกนั้น มันจะไม่ได้เหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แสงที่ได้จากตัว Highlight Diffusion Filter เนี่ย อันนี้ผมมองว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Ricoh เขาเลยนะครับ ซึ่งฟิลเตอร์ตัวอื่นเนี่ยก็จะให้เอฟเฟกต์แบบนี้ไม่ได้ด้วย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของกล้อง Ricoh gr iii กับ GR IIIx เนี่ย ผมว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดตัวกล้อง ที่ตัวกล้องเนี่ยจะเป็นกล้อง Compact ขนาดเล็ก โดยตัวกล้องนะครับจะมีน้ำหนักประมาณ สองร้อยหกสิบ กรัมเท่านั้นเอง ที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีจอ แอล ซี ดี Touch Screen มาให้ด้วย แต่ว่าตัวจอตรงนี้จะไม่สามารถ flip ออกมาได้ แล้วก็จะไม่มีช่องมองภาพมาให้ วิธีการใช้งาน operate ตัวกล้องเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล้องเพียงแค่มือเดียวเท่านั้นนะครับ เวลากดถ่ายแล้วก็สามารถเล็งแล้วก็ถ่ายภาพออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายแบบสดๆให้ดูเลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเหมือนกันนะครับ ว่ารู้สึกว่าแบบกล้องตัวอื่นเนี่ยมันให้ภาพแบบนี้ไม่ได้เลย แล้วก็อีกเหตุผลอีกอย่างที่ผมชอบกล้อง Ricoh gr iiix HDF ตัวนี้มากๆ ก็คือเมื่อไหร่ที่ผมไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากหยิบกล้องโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายอีกเลย แล้วก็ภาพที่ผมถ่ายมาเนี่ย อันนี้เราไม่ต้องไปแต่งหรือว่าไปทำอะไรต่อเยอะเลยนะครับ ก็คือเราถ่ายมาแล้วก็สามารถนำรูปไปโพสต์ลงบนโซเชียลได้ แบบที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็จะอยากลงรูปแบบทุกวันเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบกับกล้อง Ricoh มากๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่หัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกล้อง Ricoh gr iiix ตัวนี้กัน จริงๆแล้วเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ามากับเพื่อนแล้วก็ถ่ายเล่นๆอ่ะ เออ แต่ว่าวันนี้เรามากันสองคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปรอบๆดูนะครับว่ามันมีอะไรให้เราถ่ายบ้าง วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นไปตรงหัวรถไฟตรงนู้นก่อนว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับการใช้งานในวันนี้นะครับ ผมก็พกตัวแบตเตอรี่มาทั้งหมด สอง ก้อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะใช้งานได้แบบทั้งวันหรือเปล่า แต่ว่าจากที่ลองมาใช้งานมาก็คือ สอง ก้อนนี่กำลังดีกับการเดินถ่ายภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าระหว่างที่เราเดินแบบเปลี่ยนสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าไม่ได้ใช้งานตัวกล้องเนี่ย เราก็สามารถใช้ power bank มาเสียบชาร์จที่ด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่อง ยู เอส บี Type C แล้วก็การตั้งค่าตัวกล้องนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ Image Control เป็น Negative Film การตั้งค่าของผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Image Control เขาก็จะมีให้เลือกใช้เยอะมากๆนะครับ จะมี Positive โอ้โห มันมีเยอะมากอะแต่ว่าที่ผมลองใช้แล้วก็รู้สึกชอบเนี่ยก็จะเป็นตัว Negative Film นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองถ่ายเป็น Black and White แบบ High แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็น Negative Film เดี๋ยวถ่ายให้ดูหมดเลย Positive Film Retro Retro ก็จะดูแบบสมัยก่อนนะครับ นี่สวยเหมือนกันนะ แล้วก็ เอช ดี อาร์ Standard อ้าวรถไฟไปแล้ว Vivid Black and White Black and White Soft Black and White ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะตั้งไว้เป็นตัว Negative Film แล้วก็ในกล้อง Ricoh เนี่ยผมจะถ่ายเป็นไฟล์ RAW บวก JPEG แต่ว่าภาพที่ผมถ่ายมาให้ทุกคนดูเนี่ย มันก็จะเป็นภาพแบบ JPEG ทั้งหมดเลย โดยที่ผมจะไม่แต่งภาพเลยนะครับ อ่า เป็น เป็นมอง มอง มองไปทางนู้น ถอยหลังมาหน่อย ถอยหลังมาหน่อย โอเค โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็ส่วนโหมดที่ผมใช้นะครับ จริงๆแล้วตัวกล้องก็จะมีให้ปรับเป็น manual เหมือนกัน แต่ว่าที่ผมชอบใช้เนี่ยจะเป็นโหมด เอ วี นะครับ ก็คือจะเปิด f-stop ไว้ที่ เอฟ สองจุดแปด แล้วก็จะปล่อยให้ shutter speed กับค่า ไอ เอส โอ เนี่ยมันปรับให้เองแบบอัตโนมัติ เราก็จะได้ไม่ต้องมาปรับอะไรมาก แสงเข้าตรงนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนั่งอยู่นี้ นั่งบนขอนไม้เนี่ย
นั่ง
อืม นั่งขัดสมาธิ เออ โอเค แล้วก็นั่งแบบ เออ โอเค หนึ่ง สอง โห ภาพมันดีแบบ เนี่ย แค่ผมถ่ายนี่คือแบบ นี่ เออ จริงๆแล้วเนี่ย กล้อง Ricoh ก็จะเป็นกล้องที่หลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้ถ่าย street กันนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็น King of Street เลยนะครับสำหรับกล้อง Ricoh แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเอามาใช้แบบถ่าย portrait แล้วก็ถ่าย รูป อะไรไปเรื่อยๆนะครับ เออ ถ่ายทุกอย่าง เรียกว่าถ่ายทุกอย่างแล้วกัน
เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่แปด ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเก้าหนึ่งกรุงเทพปลายทางฉะเชิงโปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่งกรุงเทพบางซื่อดอนเมืองแม่สอดเที่ยวกำหนด
ภาพดีมาก โอเค เดี๋ยวเราลองไปแถวนู้นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรถไฟคู่กับตึกด้านหลังที่อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวถ่ายทางนี้ด้วย
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดเก้ากรุงเทพปลายทางฉะเชิงเทราเที่ยวกำหนดเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที
โอ้ บ้าไปแล้ว
สวยแน่ๆ โอ้
โคตรบ้า บ้าแบบบ้าบอมากเนี่ยคือมันถ่ายแบบอะไรก็ได้อะแบบหันไปถ่ายอะไรก็สวย
บอกแล้วว่าอย่างเงี้ย
อ่ะ เดี๋ยวดูนะ
ห้านาทีกับขบวนในชานชาลาที่หกจะออกจากสถานีกรุงเทพเก้า
โหตรงนี้สวยว่ะ นี่สวยมากเลยอยู่นั่งนี่ ทำเป็นถือโทรศัพท์แล้วมองไปทางนี้มองนี้มองไปด้านหน้านี้
นาฬิกา
มือเดียวถือมือเดียว แล้วมันถ่ายสนุกจริงเหรอ
เอาได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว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  โอ้ยตรงนี้สวย โอ้สวยมาก โอ้โหพอมันเป็น HDF แล้วมันสุดๆจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นแบบ HDF นะครับ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบปิด HDF เนี่ยสองภาพนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนึงเลยนะครับสังเกตตรงไฮไลท์เนี่ยมันจะเป็นแสงที่มัน glow หรือว่ามันเรืองแสงออกมานะ เออสวยมาก แล้วก็ในโหมดไอการปรับการตั้งค่าแสงเนี่ยผมสามารถเลื่อนตัววงล้อตรงนี้นะครับไปทางซ้ายเพื่อ อี วี ลบหนึ่ง อี วี บวกหนึ่งได้นะครับอันนี้ก็จะค่อยๆลดทีละลบ ศูนย์จุดสาม แล้วก็บวก ศูนย์จุดสาม โห feel มันสุดยอดจริงๆ มันสุดแบบสุดจริงๆนะเออ
อุ้ยสวยอันนี้
มันแบบ เฮ้ยตอนนี้มีควัน
ปล่อย
โฟกัสเหรอโฟกัสตอนกลางวันก็ไม่ได้เป็นกล้องที่โฟกัสเร็วมากก็พอใช้งานได้แต่ว่าถ้ากลางคืนนี่คือ ใช้งานค่อนข้างยากถ้าเวลาใช้งานก็จะอาจจะหงุดหงิดนิดนึงเวลาเราโฟกัสอ่ะมันจะต้องหาพวกส่วนที่มีแสงสว่างมากๆนะครับมันถึงจะโฟกัสติดมิวขึ้นไปนั่งหน่อยตรงนี้
นี่นี่นี่
นี่นี่มิวขึ้นไปนั่ง ขึ้นได้ขึ้นนั่งไหมแล้วก็มองมาข้างหน้า หนึ่งสอง แสงมันนี่ลงมาอีกขั้นหนึ่งเออลงมานั่งข้างล่าง คือมันถ่ายอะไรก็ได้จริงๆว่ะ <laughs> มันอะไรก็ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวดูนะ
โหสวยอ่ะ
มันอะไรก็ได้ เนี่ยเดินถ่ายเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย แต่ว่าเราก็ต้องจัดองค์ประกอบหน่อย โอ้โห อันนี้ลบ ศูนย์จุดเจ็ด อี วี นะครับ คืออันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า อี พี หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบหรือว่าไม่ชอบคลิปนี้เนี่ย ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกัน โอ้ยไม่ต้องนี่อันนี้สวยเนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้ หันไปแบบนี้เออจับแบบนี้ เฮ้ย
เออโคตรสวยอ่ะ
มันสวยมากเลยนะเว้ย ตอนนี้อย่างนี้พิงพิงเสาอะ โอเค นิ่งๆไว้หนึ่งสอง อย่าก้มคอ ลบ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  โอเคตอนนี้แบตเตอรี่ก็ลดไปหนึ่งหนึ่งขีด นะครับ น่าจะถ่ายได้อีกเรื่อยๆนะ แล้วก็อันนี้นะครับจากที่ผมลองใช้เนี่ยคือระยะ สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ย ผมค่อนข้างชอบมากกว่าระยะ ยี่สิบแปด นะเพราะว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้องแบบไปใกล้ตัวแบบมากอะแต่ว่าเราก็ยังคงได้ภาพที่มันถ่ายได้อยู่ portrait ก็ได้ จะ snap ถ่าย street ก็ได้เดี๋ยวตรงเก้าอี้นี่นะ เดี๋ยวดูนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมบอกก่อนนะครับว่าผม เป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอมากกว่าการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบบการถ่ายภาพ street หรือว่าการถ่ายภาพในรูปแบบไหนเลยเรียกว่าผมเป็นตัวแทนของ user ทั่วไปแล้วกันว่าถ้าเราเอากล้อง Ricoh จี อาร์ สาม หรือว่า จี อาร์ สาม เอ็กซ์ มาใช้แบบเราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมากเนี่ยแล้วก็มากดถ่ายภาพอะกล้องเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากๆสำหรับผมอะคือช่วยได้เยอะมากแต่ว่าสำหรับคนอื่นอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะชอบหรือว่าไม่ชอบกล้องตัวนี้ยังไงซึ่งตัวกล้องแต่ละตัวเนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาให้แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เดี๋ยวยืนตรงกลางมั้ง
แมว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 
ไหน มันหยุดให้พอดีเลย อะไรก็ได้นะครับเนี่ย โอเคตอนนี้ก็เราก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนึงแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงยี่สิบนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่
เยาวราช
เยาวราชนะครับ
ตอนกลางคืน
เอ้ยหมีไปนั่งนี้หน่อยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใช่ไม่ทัน โอเคแล้วก็ตอนนี้ถ่ายมา ถึงประมาณห้าโมงสี่สิบเอ็ดแล้วก็ไม่ได้ปิดตัวเครื่องเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เป็นสีแดงแล้วนะครับแล้วก็เตือน heat ด้วยน่าจะสามสิบปลายๆได้องศาเออเดี๋ยวผมก็จะชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็รอไปถ่ายอีกทีหนึ่งตอนที่เราไปเยาวราชกัน
A few moments later.
ยังไงก็เอากระเป๋าที่สะพายลงด้านหน้าเอาไว้นะครับแล้วก็
โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ เยาวราชเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบสามนะครับ เอ่อเมื่อกี้เนี่ยเราถ่ายรูปกันไปทั้งหมดสองร้อยแปดสิบห้าภาพนะครับแบตเตอรี่ก็หมดพอดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายกันที่เยาวราชกันนะว่าจะ เป็นยังไง <laughs> คุณว่า โอเค ตอนนี้ก็เปิดเป็นตัว noise cancelling แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงให้มันชัดมากขึ้นนะ เดี๋ยวอย่างนี้แหละ ยืนหันหน้ามา มองไป เออ เนี่ยสังเกตว่าโฟกัสมันจะบื้อๆบ้านๆนะ ถ้ามันตรวจจับ detect หน้าไม่ได้นี่คือมันจะบื้อๆบ้านๆตลอด โอเค นิ่งๆไว้ หนึ่งสอง ก็เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ คนก็ เยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่ตำรวจก็ตามจับหมดเลยนะ ตำรวจตามจับหมดเลย อยู่นี่นะ หนึ่งสอง ไปทางหนึ่ง นี่นะครับแล้วเราถ้าเรามาเยาวราชเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุด spot ที่เราจะต้องมาแวะถ่ายเป็นจุดแรกๆนะ
โอเคได้ครับ
สวยดิ เห็นไหมโลกดิ มาถึงขั้นที่มาถ่ายไส้กรอกกันแล้ว โอเค เดี๋ยวมายืนถ่ายรูปกลางเนี่ย โอเคยืนเฉยๆ หันหน้ามา โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่วัดไหนนะหมิว
ศาลเจ้าหลินบวยเอียะ
ก็จะเป็นไฟโคมนะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า
เออ
ปิดเลยโห สวยด้วยนะ โห โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็สรุปคือศาลเจ้าปิดแล้วนะครับ
ยัง
อืม
เดินฝั่งนู้นไหม
เออเดี๋ยวเดินเดินดูหน่อยก็ได้ โอเคก็สำหรับตัวกล้อง Ricoh gr iii X HDF ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นกล้อง Compact ขนาดเล็กที่แบบเรียกว่ามันดีเกินคาดแล้วกันเนอะ มันดีเกินแบบเกินที่เราคิดเอาไว้พอเราเล็งปุ๊บ แล้วกดถ่าย เนี่ยภาพมันออกมาแบบนี้เลยนะครับเออมันมีตัว HDF เข้ามาเนี่ยไอ Highlight Diffusion Filter ยิ่งแบบทำให้ภาพมันดูแบบมัน glow มันอะไรขึ้นเยอะเลย เออติดเพราะว่าเขาทำทางถนนอยู่ งั้นก็ไม่ติด ร้อย เชี่ยห้อง โคตรสวยเลย <laughs> โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มสิบแปดแบตเตอรี่ก็เหลืออีกหนึ่งขีด ช่วงเวลาที่เราถ่ายมาแบตเตอรี่สองก้อนเนี่ยก็จะใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ถ่ายแบบไม่ไม่ปิดเครื่องเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจตัวกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม หรือว่า จี อาร์ สาม เอ็กซ์ เนี่ย ตอนนี้ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้แล้วนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามทางร้านดูก่อนได้นะครับ ว่าตอนนี้มีของหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้หรือว่าไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูจนจบเนี่ยยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกับ channel เขยหมิวด้วยนะครับแต่วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ